นี่สวัสดี เดี๋ยวนะ น้องเป็นคนซื้อหรือ
แม่แม่
อ๋อ
แม่แม่ถูกครับ
คุณพี่ฝันอะไรหรือเปล่าฮะเมื่อวาน
บ้านเลขที่ค่ะ 94/19
ฝันเห็นอะไร
บ้านเลขที่
ฝันถึงอะไรพี่
ฝันถึงพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว
อ๋อแล้วเขาว่าไงอะ
เขาก็มาลูบหัวเราอะเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อลองเล่าดู
ใกล้สว่างแล้วล่ะ เขาก็คงสงสารเราจนนะ
อ๋อ เลอ
เห็นเราลำบาก
อ๋อฝันเราก็มาลูบหัว
อืม
พ่อกับแม่ เสียไปนานแล้ว
ค่ะ
อืมเมื่อไหร่ฝันเมื่อไหร่ สัก
2 วัน
2 วันไปแล้วเนาะอืมแล้วก็แกก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่พูดอะไร
อ๋อเลยพี่ก็เลยเอามาซื้อบ้านเลขนี้
บ้านเลขที่นี้เนี่ย ตรงโน้นอ่ะ
ขอโทษนะ กี่ใบฮะ
ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวใช่ไหมฮะอืม คิดว่าหลังจากนี้ได้ตังค์แล้วจะทำอะไรบ้างฮะ
ก็ทำบุญ แล้วก็ทำบ้านใหม่ แล้วก็ไว้ให้ลูก
ซื้อรถซื้อรถให้ลูกชายด้วย
อ๋อ <laughs> นี่ป่ะลูกชายคนนี้ป่ะ
สาวรถคันใหม่
อ๋อมีเมียยัง
ไม่มีครับเพิ่งโดนเทครับ
นี
โอ้โห
่
เพิ่งเลิกกันไปเมื่อวันที่4
เหรอ
กรกฎาคม
พี่ว่าจะไปมีเมีย
ตอนนี้ไม่เอาแล้วซื้อกินดีกว่าครับ
เออสุดยอดเห็นด้วยเออ
มีเงินซื้อกินดีกว่า
เออเห็นด้วยแล้วมีลูกกี่คนเนี่ย
3ค่ะ
สามคน
สามคน
พอแล้วไป
เออ
คุณพี่ชื่ออะไรครับมีเที่ยงธรรมเนาะอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
64
จำได้ไหมครับซื้อที่ไหนนะ ใบนี้
อ๋อ หวยสั่งให้เขาเอามาให้ที่ร้าน
อ๋อ
สั่งใน
อ๋อ
สั่ง
เฟซ
อ๋อสั่งในเฟซ
ในเฟซเหรอครับ
แต่ก็ถูกเขาทุกงวดนะ 2 ตัว 3 ตัวอะไร ดีใจว่าถูก ใต้ดิน
อืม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 
ไว้ 50 คูณ 50แล้วก็ 94 50
อืมอืม
อืม
คูณ 50 ข้างบนนะ
คนที่ขายรัฐบาลนี่เป็นรู้จักกันประจำ
ซื้อประจำซื้อมาเป็นปีแล้ว
อืม เขาก็มาให้เรื่อย
ไงเราสั่งเขาไง
อืม
ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ เนี่ยที่ซื้อเนี่ย
จะ คือเราซื้อความเฮงใช่ไหมพี่ ย้ายร้านยางเนี่ยมาจากตรงไหนฮะ
ก็ตรงข้างมันนี่ไง
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ข้างมานี่
อืมใช่ใช่เออ
ใช่
เรา
ใช่
ใช่
ย้ายมานี่กี่ปีแล้ว
3 ปีได้
3 ปีนะ
ก็โควิดกิจการเจ๊งเลยอยู่ไม่ได้ต้องกลับมาอยู่บ้าน
โอ้แล้ว
เท่าไหร่นะ64เนาะ
01อ่ะ
หลงแต่เล็กๆ เปิดร้านขาย
ปีแล้วครับพี่
เออ9 ปี
ทำปะยางขายยางมือสอง
ขายยางขายแม็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ร้านขายยา
แล้วหลังจากนี้จะปรับปรุงอะไรไหม
ก็ทำบ้านใหม่
ทำเป็นหน้าร้านให้ดูโอเค
เออให้ดูดี ก็ยังหากินเหมือนเดิม
โอ้ยเหลือเฟือนะ 6 ล้าน ร้านแกน่ะ